สวัสดีครับ มิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่าน ลือหึ่ง โมราต้าถูกเสนอชื่อให้ แมนยูคว้าหลังแห้วเชสโก อาร์นาโตวิช โดยอัลบาโร โมราต้าหัวหอกสังกัดแอตเลติโกมาดริดได้ตกเป็นข่าวถูกเสนอชื่อให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมชื่อดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พิจารณาที่จะคว้าตัวในตลาดซัมเมอร์นี้ โดยมีรายงานมาจากสื่อชื่อดังอย่าง ESPN โดยขณะปัจจุบันทีมปีศาจแดง ตกในสภาวะที่ ต้องการหัวหอกรายใหม่ในการเสริมทัพ หลังจากที่พวกเขาไม่สามารถใช้งานอองโตนี่ มาร์ซิยาล กองหน้าชาวฝรั่งเศสได้ เนื่องจากเขามีปัญหาการบาดเจ็บ ในขณะที่อนาคตของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ก็ยังแขวนอยู่บนเส้นด้ายว่าจะย้ายออกหรืออยู่กับทีมต่อ โดยเป้าหมายเบอร์ต้นๆอย่างเบนจามิน เชสโก กองหน้าของเรดบูลซาลซ์บวร์กก็ดัน ย้ายไปซบ แอร์เบไลป์ซิกสโมสรชื่อดังของศึก บุนเดสลีกาเยอรมัน โดยรายงานล่าสุดอย่าง ESPN โดยรายงานล่าสุดจากสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษอย่าง ESPN อ้างอิงว่า แหล่งข่าวใกล้ชิด ไม่ระบุชื่อเปิดเผยว่าโมราต้าได้ถูกเสนอชื่อให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชื่อดังของประเทศอังกฤษ พิจารณาหลังจากที่เจ้าตัวใช้เวลา 2 ฤดูกาลที่ผ่านมากับยูเวนตุส ภายใต้สัญญายืมตัว กับสถิติ การลงเล่น 92 นัด และซัลโวประตู ไป 32 ประตู ทุกรายการที่ลงเล่น ทั้งนี้ อัลบาโร โมราต้าย้ายมาจากเชลซีมาร่วมทัพ แอตเลติโกมาดริดภายใต้สัญญายืมตัว ในเดือนมกราคม 2019 ก่อนที่เขาจะกลายเป็นสมาชิกของทัพตาหมีอย่างเป็นทางการในช่วง ซัมเมอร์ปี 2019 โดยมี มูลค่า ราวๆ 58 ล้านปอนด์ โดยสัญญาฉบับล่าสุดของเจ้าตัว กับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์หน้า ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สนใจที่จะเซ็นกองหน้าทีมชาติสเปนรายนี้เข้ามาเสริมแกร่ง ในตลาดซัมเมอร์นี้ และนี่คือข่าวสาระฟุตบอล รอบวัน เพราะทุกลมหายใจ คือฟุตบอลขอบคุณครับ หากท่านใดมีข้อสงสัย หรือติชมสามารถ เม้นที่ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ